เอาเป็นเอาเป็นอาจารย์เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มัน ถ้าอยู่ใน TikTok แล้วมันควรจะต้อง โอเคค่ะ พร้อมนะคะ สามสี่
ค่ะทุกคนก็คงอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมคะวันนี้ค่ะมดแดงก็มีเคล็ดลับมาแบ่งปันนั่นก็คือสามรอรอแรกค่ะเราต้องมีความรักก่อนความรักสร้างทุกอย่างนะคะรักในตัวเราเองรักในงานที่ทำนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราขายของเราก็ต้องรักใน Product ของเรานะคะแล้วก็อินกับมันและพยายามนำเสนอสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะให้ผู้คนผ่านการรับรู้โดยการขายเหมือนไม่ขายค่ะแล้วคนก็จะเชื่อมั่นในตัวคุณรอที่สองค่ะความเร็วค่ะความเร็วหรือ speed เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในปัจจุบันนะคะเราจำเป็นต้อง รู้เร่งและก็รีบนะคะในการทำทุกอย่างเพราะถ้าเราช้าปุ๊บเราเหมือนเดินถอยหลังทันทีปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้ใช่แต่ตอนนี้ค่ะปลาเร็วจะกินปลาช้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรคุณเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ค่ะทอทอทอทำทันทีและรอที่สามนั่นก็คือความรู้ค่ะความรู้คือสิ่งที่อยู่กับตัวคุณและสามารถพัฒนาต่อยอดได้ตลอดเวลานะคะความรู้ที่ดีไม่ใช่อยู่ในตำราค่ะแต่การคือลงมือทำนะคะถ้าวันนี้คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างคุณหาความรู้แล้วก็ลงมือทำค่ะแล้ววันนี้นะคะมดแดงก็มีหลักสูตรดีๆนะคะของศูนย์บูรณาการทางธุรกิจค่ะมอเกษตรศาสตร์ศรีราชาค่ะเป็นหลักสูตรออนไลน์และออฟไลน์ซึ่งเรามีทั้ง ความรู้นะคะเนื้อหาเยอะแยะมากมายเลยสามารถเลือกเรียนได้ตามความชอบของคุณเลยค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ